And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรายังอยู่ใน BCL นะครับ คลิปการแข่งขัน bomzaghi4 championleague ในช่วงนี้นะครับ ทิ้งทวนภาค 2024 เนี่ย ต้องปิดจบก่อนที่จะอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูซีซั่น 204 รอบรองชนะเลิศซีซั่นฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขการจัดทีมนี่เป็นซีซั่นสุดท้ายของภาค 2024 ใน BCL แล้วนะครับ รอบรองชนะเลิศสายบนครับ คุณปื้มพบกับคุณพีไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมปลื้ม PJK ครับ เจอกันครับ
สวัสดีครับผมพีมาจากขับสี่กุมารฝากเชียร์ด้วยครับ
ซีซั่นนี้ฟรีสไตล์จัดทีมแบบไหนก็ได้นะครับ ฝั่งของคุณปื้มมากับแผนหลัง5ฐานรก 5-2-3 long ball counter ประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลเซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์ 3 คนใช้คาเซมิโร่มาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับ แล้วก็วิลเลียมซาลิบายืนตรงกลาง เปาโลโมนิดี้ยืนทางซ้ายนะครับ แบ็กซ้ายอัลวาโซเดวิสครับ แบ็กขวาอารอนวันมิซากามิดฟิลด์ตัวรับโค้ดมาเกเรเล่ลุกุลิตนะครับผมยืน CMF นะครับผมส่วนหน้า 3 คนเลียเนลเมสซี่เป็นหน้าต่ำนะครับแล้ว CF 2 คนคิเลียนเอ็มบัปเป้กับคาวไฮลูมินิเก้ครับส่วนฝั่งคุณพีครับ 4-2-1-3 long ball counter ประตูเป็นปีได้เช็คคู่เซนเตอร์มิกกี้ฟานเดเฟนโชว์ไทม์ยืนคู่กับเปาโลมาลดินี่นะครับแบ็กซ้ายยอสโกกวาดิโอแบ็กขวาอารอนวันบิซากามิดฟิลด์ตัวรับอันนี้ซากาเลียครับผม CMF ใช้อุยฮเนสมายืน CMF ยืนต่ำๆฝั่งซ้ายนะครับทางขวาเลโอเนลเมสซี่เป็นกลางรุกนะครับหน้าต่ำลุดกุลิตนะคู่หน้าเป็นคิเดนเอ็มบัปเป้กับคาวไฮลูมินิเก้นะครับรอบรองชนะเลิศเราปรับเพิ่มเวลาจากปกติ 6 นาที เพิ่มเป็น 8 นาทีนะครับ ถ้า 90 นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษ ถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษตัดสินนะครับผมซีซั่นสุดท้ายของ eFootball 2024 ฮะใครจะเป็นแชมป์มาดูรอบรองก่อนนะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ คุณปื้มเขี่ยก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดแดงครับ ส่วนคุณพีบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวคุณพีนี่ได้แชมป์มา 3 สมัยแล้วนะครับ ส่วนคุณปื้มนี่ทำผลงานดีสุดคือรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกเลยนะครับแต่มาถึงตรงนี้เนี่ยบอลนัดเดียวนะครับก็ต้องจัดเต็มกันอยู่แล้วนะครับ สู้กันกลางสนามครับกุลิตดักได้กุลิตฝั่งของคุณปื้มนะครับแล้วจะงัดลูกนี้ไม่พ้นนะครับดักกันไปดักกันมาครับเดวิสโอ้ยเสียเหลี่ยมเมสซี่ครับเมสซี่ไปได้กุลิตมาช่วยดักกุลิตของ คุณปื้มเนี่ยจะยืนเป็น CMF นะครับก็จะยืนต่ำกว่าหน่อยนะครับส่วนกุลิตของคุณพีนี่ยืนเป็นหน้าต่ำนะครับจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกหน่อยเนี่ยจะใช้ร่างเดียวกันนะครับบัปเป้มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ แกว่งมือปล่อยบอลเลยครับชไมเคิล ล้ำไปพอสมควรครับทั้งลูมินิเก้แล้วก็เอ็มบัปเป้เลยนะครับจังหวะจ่ายของลุกุลิต พักหลังนี่ลุกุลิต ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเอามายืนเป็นตัวรุกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นอีกค่ายนี่อย่างโกงเลยนะกุลิตนะตัวเก่งเลยนะครับ ตัวหนาๆเร็วๆคล่องๆแบบนี้นะครับ บอลเป็นของคุณปื้มนะครับบอลอยู่ที่กุลิต มาเกเลเล่เบิร์นจะให้เมสซี่ติดอูริเนสครับบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ฝั่งของคุณพีก็ติดเหมือนกันครับซากาเลียเข้าทาง จะออกมาทางซ้ายก็ติดมาเกเลเล่ดักกันไปดักกันมาครับบอลสู้อยู่ที่กองกลางนะครับ บอลไปถึงกองหน้าเมื่อไหร่แล้วได้ลุ้นแน่นอน <laughs> กุลิตครับจ่ายแป๊กๆมาที่เอ็มบัปเป้มาทางซ้ายครับเรเนสดวลกับอามิซาก้าครับฝั่งนี้ซากาลีหนุนมาช่วยเลยครับ ซากาเลียไม่ใช่ซากาลี <laughs> กุลิตโอ้โห หัวขมำเตียงกว่าไปแล้ว <laughs> ความเฉยเลยโดนกระแทกครับมาเกเลเล่ตัวเล็กนิดเดียวนะกุลิตตัวใหญ่แต่ว่าไปกระแทกกุลิตกระเด็นเลยนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงฮะเวลา cutscene นักเตะอาจจะตัวเท่ากันนะครับดูว่าวิ่งมาชนแต่จริงมาเกเลเล่ตัวเล็กนะครับโอ้เหลี่ยมกระแทกลูกนี้ ดับเครื่องชนเลยครับแล้วฟรีคิกระยะนี้เท้าซ้ายของเลียวเนลเมสซี่ครับ คุณพีจะยิงเลยหรือว่าจะเล่นลูกสูตรเมสซี่เล่นลูกสูตรง่ายๆแล้วไอ้กุลิตมันแป๊กไปหน่อย คุณพีบอกว่าเล่นลูกสั้นเนี่ยได้ลุ้นมากกว่ายิงเองนะครับผม บอลแป๊กโดนกระแทกไปหน่อยนะครับผมเข้ามือของปีเตอร์ชไมเคิล งัดมาข้างหน้ามาสู้กันที่ลูกโด่งอูเรียเนสมงเช็ดมาที่เอ็มบัปเป้มาเกเลเล่มาซ้อนแล้วมาเกเลเล่มาแล้วโอ้ยโดนแซะไปนะครับกุลิตแทงลูกนี้ ไม่ถึงนะครับกาวาดิโอยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับฝั่งของคุณพี บอลอยู่ที่กุลิตครับชิงมาสวยครับเอ็มบัปเป้จับบอลแล้วยิงลูกนี้โอ้โหจับเหมือนจับบอลแป๊กแต่กลายเป็นดีนะครับบอลมันสปินกระดกขึ้นสูงดูครับ จ่ายมาแล้วปึ้งเหมือนตั้งพักนะครับแต่ยิงเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยิงออกไปแปรหน่อยนะครับ ไม่ได้ยากเย็นสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลครับเป็นลูกเตะมุมของคุณพีครับ เท้าซ้ายของเมสซี่ เอายังไงดีเนาะมีสูตรไหมเปิดไปเลยแล้วกันโอ้โหบัปเป้ลงมาช่วยดักแล้วหนุนไปใหม่แล้วครับเมาดีนี่เอายังไงแล้วยิงแล้วพี่ <laughs> เมสซี่ซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ต้องกรอบ ได้เซฟหนักๆเหนื่อยๆไป 2-3 ครั้งนะครับสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลแต่ว่ายังเปิดประตูเปิดสกอร์ไม่ได้นะครับฝั่งของคุณพี ใช้ประสบการณ์ที่มีมากกว่าให้ได้เปรียบนะครับเพิ่มความกดดันให้กับคุณปื้มแต่ก็ยังอยู่ที่0-0ครับ ประคองบอลประคองเกมขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณปื้มพยายามที่จะงัดไปข้างหน้านะครับแต่กองกลางเก็บบอลไม่อยู่กับบอลเป็นของคุณพีอีกแล้ว ลูมินิเก้ให้กุลิต กุลิตเจอกับกุลิตครับตัวไหนตัวจริงตัวปลอม พยายามต่อบอลโดยใช้วิธีการตักนะครับตักไปข้างหน้านะครับผมแล้วชิงมาแม่นๆเลยครับบัปเป้ ชนไปให้กับกวาดิโอมาอาจารย์ไม่ว่าอะไรครับเป็นบอลได้เปรียบไม่มีฟาวล์ด้วยนะครับโดนแซะโอ้โหมาเกเลเล่ยังแข็งปึ๊กเลยว่ะ <laughs> ไปจิ้มจากด้านหลังกุลิตบอลมาได้ว่าบอลเป็นของคุณพีเลยครับยัดไปข้างหน้าโดนมารินี่ดักก่อนเดวิสงัดอีกแล้วครับบอลงัดนะครับสายงัดนะครับคุณปื้มแล้วบอลเข้าทางอูเรียเนสไป safety first ที่ปีเตอร์เช็คก่อนเลยครับ จุดพลุไปข้างหน้าครับเอ็มบัปเป้ดูดลงสวยกุลิตให้ไปที่เดวิสมาดวลกับวาบิซาก้าเข้าถึงบอลไวครับเอาบอลกลับคืนมาได้ เมสซี่ครับประคองออกไปทางขวาครับลูมินิเก้ให้กุลิตโดนกุลิต <laughs> เอากับกุลิต <laughs> กุลิตสู้กับกุลิตเอาดิใครเป็นตัวจริงตัวปลอมครับแล้วบอลไหลแล้วบัปเป้วิ่งตามครับวันวิสาก้าใครถึงก่อนกันวันวิสาก้าเร็วเจ้าเข้าเรื่องเหมือนกันนะครับวูเนสเหลี่ยมดีครับพักสวยจักเรียแล้วอูเนสได้ลูมินิเก้เดี๋ยวมันทันแล้วยิงติดบล็อกมาเกเรเล่นัวเนียนัวเนียอยู่น้อยกรอบเขตโทษฝั่งของคุณปื้มครับยังไม่เสียจังหวะยังไม่เสียประตูครับแล้วชิงสวนกลับมาสวยๆเลยครับบัปเป้มาแล้วเอ็มบัปเป้พาทัวร์ ไป fake shot แล้วโดนกระแทกไปหน่อยนึงครับฟานเดเวนทำได้ดีจะสวนกลับมาอีกทีนึงครับคุณพีใช้จังหวะสวนกลับนี่แหละเพราะว่าใช้จังหวะต่อบอลมาเองนี่แน่นไปหมดเลยนะครับกองกลางกองหลังฝั่งของคุณปื้มนี่หลัง5ท้านรกนะครับ ถ้าจะได้ลุ้นได้เสียว่าคงต้องเป็นจังหวะสวนกลับนี่แหละครับและมาสวยครับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ไม่แน่ใจว่าฝั่งของคุณปื้มนี่ใช้ offside trap กับดักล้ำหน้าด้วยหรือเปล่านะครับจังหวะจ่ายขึ้นหน้าแล้วเนี่ย เห็นไหมแผงแบ็กจะหนุนขึ้นไปหน่อยนึงนะครับไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ offside trap เนี่ย คือบางทีมันก็มีข้อดีข้อเสียข้อเสียคือจะทำให้หลุดง่ายบางทีถ้าเกิดเช็คล้ำหน้าพลาดอะเนาะ ใช้ถ้ามันเช็ค manual ได้ก็ดีเนาะเหมือนในคอนโซลอะไรพวกนี้นะครับ
There will be 1 minute added time.
ดักได้ สวยครับ มาดินี่กุลิตแทงลูกนี้โอ้โห45นาทีหมดไปแล้วครับผมตอนนี้ยัง0-0ครับเพสุดท้ายจะเป็นของใครหรือเปล่าของคุณพีครับได้หนุนขึ้นมาพลิกได้สวยนะครับผมกุลิตให้มาที่เมสซี่แต่งเข้าซ้ายโอ้โหกุลิตนัวเนียนัวเนียเลยครับแม่ โอ้โหนี่ก็ถือว่าเด่นเหมือนกันนะครับลูกกุลิตทั้งสองฝั่งนะครับ คือมันเด่นทั้งในสนามแล้ววิ่งไปวิ่งมาด้วยนะผมมันทรงผมมันอะไรมันเป็นเอกลักษณ์นะแล้วตัวใหญ่แล้ววิ่งชนกันโอ้โหนัวเนียนัวเนียเข้าท่าเหมือนกันนะครับกุลิตดีไม่ดีในภาคต่อๆไปนะอาจจะได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับสำหรับรุดกุลิตนะ0-0ครับยังกินกันไม่ลงนะครับ45นาทีแรก แต่ก็น่าจะเห็นอะไรกันบ้างแล้วนะ ครับ
Substitution on the field,
เวลาที่เหลืออยู่ 45 นาทีอีกครึ่งนึงเนี่ยจะเล่นยังไงจะตามสไตล์ตัวเองหรือเปล่านะครับเมสซี่
number 10, Messi. Coming on the field is
ถูกถอดออกไปนะครับลาเฟลแล้วลงมานะครับโอ้โหดูดบอลดึงบอลสวยมากครับลูมินิเก้ออกมาทางขวาครับวันบิสก้าเติมขึ้นมาเติมมาไม่สุดนะครับผมต้องเปลี่ยนแกนไปทางซ้ายหรือเปล่าเอาตรงกลางนี่แหละยิง
number 17, Rafael Leao.
ติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิลพยายามจะเบิกสกอร์แรกให้ได้นะครับคุณพีแต่ก็ยังถูกปฏิเสธโดยชไมเคิลครับ เอาบอลกลับคืนมาได้สวนกลับไวไม่ได้ครับโดนดักอยู่กลางทางครับต้องค่อยๆเลาะไปครับคุณปื้มให้มาที่ลูมินิเก้พลิกสวยไปเลเอาวิ่งนะครับเลเอาลงมาแทนเมสซี่นะครับผมฟานเดเวนเคลียร์ออกมายาวๆวงเช็ดมากลายเป็นเข้าทางกุลิตฝั่งของคุณปื้มเลยครับมาดูยัดไปข้างในเลยช็อตยิงลูกนี้โอกาสพี่ไม่ค่อยมีแต่มีแล้วพี่ได้ประตูครับ ลาเฟลเลเอา big time super sub ครับลงมา มีโอกาสไม่กี่ครั้งนะครับกดไปแล้ว1ประตูโอ้โห เข้าท่าไปเลย แหมแล้วมากอดคอกันนี่ทรงผมเท่เลยนะนี่ดูอีกทีนึงครับ จังหวะเนี่ยน้อยกว่านะครับแต่ใช้จังหวะจับบอลแบบลาโบน่านิดหน่อยนะครับผมแล้วก็กดด้วยซ้าย ดูอีกทีนะครับจังหวะ first touch ของเลอาเหลี่ยมดีนะครับกุลิตยัดมา นี่ฮะมีลาโบน่าจับบอลหน่อยๆนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายหนีมือปีเตอร์เช็ค เอาเลยครับผู้ที่โอกาสน้อยกว่าแต่ได้สกอร์ขึ้นนำนะครับผมคุณปื้มจากลาฟาเอลครับนาทีที่53มา1-0ครับ ดักได้อีกแล้วครับคุณปื้มกำลังใจมาเอาคุณกุลิตดักคืนมาครับแล้วโอ้ยโดนซาลิบาหนุนเอาเตะอัดกระแทกบอลเป็นใจเอ็มบัปเป้ให้กุลิตกุลิตยกยิงลูกนี้ฉลับโอ้โหปฏิกิริยายังดีครับปีเตอร์ชไมคอนเอ้ยเอาแม็กซี่ยังอยู่แล้วยิงลูกนี้เซฟทีหนึ่งโอ้โห ฮีโร่ super save ครับยังอยู่ครับยังไม่ตายยังไปต่อยังไปต่อเอาอีกทีหนึ่งดิ ไปติดบล็อกอีกประตูแรกยังไม่มีครับสำหรับคุณพีโอ้ปีเตอร์ชไมเคิลนี่เป็นพระเอกเลยนะครับเนี่ยดูครับสีก็ติดบล็อกเป็นซาลิบานะครับ ยังไม่ได้ประตูแรกครับคุณพีพยายามกดดันพยายามแล้วพยายามเล่านะครับแต่ประตูแรกยังไม่มา กำลังใจจะเป็นยังไงฮะโมเมนตัมจะเป็นยังไงครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ จะวัดใจวัดดวงเข้าไปหรือว่าจะมีลูกสูตรอะไรหรือไม่เท้าซ้ายของเมสซี่ครับ ฝั่งนู้นต้องเป็นเท้าขวาหรือเปล่าแต่เอาเท้าซ้ายนี่แหละเปิดเข้าไปเดวิสดักได้ที่เสาแรกครับบอลเข้าทางอูเรเนสให้ซากาเรียเบิร์นไปที่มาดินี่เบิร์นอีกทีหนึ่งลูมินิแกมจะ double touch หรือจับบอลยัง
The attendance for this match was 71,898.
ไงไม่หลุดเท้าไปนะครับ บอลยังเข้าทางคุณพีครับงัดไปใหม่ครับโอ้โหแล้วแม่นซะด้วยเข้าทางกุลิตง่ายๆเอาง่ายๆเอาง่ายๆแปะจะชิ่งหน้ากรอบเขตโทษไม่ได้ครับโดนดักซะก่อนเซนเตอร์แบ็ก3คนอย่าลืมนะครับหลัง5ท้านรกนะครับแล้วมีมาเกเรเล่ลงช่วยอีกโอ้โหเกมรับทำได้ดีครับแล้วเกมรุกจะส่วนทันทีมาแล้วครับแล้วโอ้โหนิดเดียวเหลี่ยมวิ่งชนะไม่ได้ครับฟานเดเฟน ยังเก็บเลเอาได้อยู่ในจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับที่สำคัญประตูแรกต้องมาสักทีหนึ่งนะครับคุณพีโดนคุณปื้มงัดยาวๆอีกแล้วยังไงนะครับลูมินิแก้ให้กุลิตแทงมาลูกนี้วิ่งแซงเลยเปล่าวิ่งแซงเลยครับลูมินิแก้ ยิงติดเซฟปีเตอร์จะไมเคิลอีกแล้วโอ้ วันนี้พี่แกเป็นพระเอกเลยครับ นี่เซฟลูกยากด้วยนะครับมุมเนี้ย แล้วใช้มือเซฟล้มตัวที่เซฟโอ้โหปลายมือ แม่บทจะเหนียวพี่แกก็เหนียวเหลือเกินนะ โอ้โหประตูแรกยังไม่มาครับคุณพีพยายามต่อไปไม่พยายามแล้วครับขอเปลี่ยนเกมหน่อยฮะ คุณเบิ้มตัว big time ตัว epic ตัว show time เพียบเหมือนกันนะครับเนี่ยไอ้แผนหลัง5นี่เดี๋ยวนี้นิยมใช้กันเยอะนะครับ เน้นความแน่นอนในการเล่นเกมรับแล้วก็ เกมบุกนี่ใช้บอลยาวมากกว่าการจ่ายบอลสั้นนะครับสังเกตจังหวะการขึ้นบอลของคุณปื้มนี่ใช้เป็นลูกยกมากกว่าที่จะจ่ายบอลเลียดๆสั้นๆเพราะว่ากองกลางมันมีแค่2ตัวเท่านั้นเองนะครับ เป็นวิธีการเล่นที่ได้รับความ นิยมเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายภาคแบบนี้นะครับ แต่ต้องดูกันต่อนะครับว่า 2025 อัปเดตแล้วเนี่ย gameplay จะปรับไปแค่ไหนอะไรไงวิธีการเล่นอาจจะมีการปรับ
Substitution on the field,
ตาม meta ของเกมเนาะตามวิธีการเล่นที่ได้เปรียบนะครับ
number 11,
เอาแบตเตอรี่จะหมดนะฮะ
Karl-Heinz Rummenigge.
ต้องรีบจบนะ
Number 9,
<laughs> ต่อเวลาพิเศษ
Mbappe.
<laughs> เปิดเข้าไปแล้วโขกลูกนี้นะครับสัมผัสแรกของเราตาโลมาติเนส super sub ให้กับคุณพีฮะเบิกสกอร์แรกได้สักทีครับนี่เป็น show time นะครับโอ้โหเถียงกันแล้วครับตรงนี้เชฟชังโก้นี่เพิ่งลงมานี่สดเลยนะ <laughs> สดเลยนะครับบนเลย <laughs> เอาโหลูกยากๆยิงไม่เข้าครับมาได้จากลูกเตะมุมนะครับ
Score for Inter
นี่ครับ
after 69 minutes is
บินสุดแล้วนะครับปีเตอร์ชไมเคิลสู้ไม่ไหวจริงๆลูกนี้
number 20, Lautaro Martinez.
ไม่มีตัวเฝ้าเสาอยู่แต่เหมือนจะไม่ขึ้น โอ้วิ่งหนีตัวเฝ้าเสาวิ่งหนีมันโดนแสกหน้าจริงๆนะครับโขกได้รุนแรงครับ โอ้เราตาโลมาติเนสครับเอาแล้วครับตีเสมอให้กับคุณพีได้แล้วนาทีที่69โอ้โหเลขสวยเลย69เวลาเหลือประมาณ20นาทีครับ จะเป็นคุณพีแชมป์3สมัยที่เข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่4หรือว่าจะเป็นคุณปื้มครับผมที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งแรกลุ้นแชมป์สมัยแรกครับ แหมตัวสำรองตัวสดลงมานี่มีผลต่อรูปเกมเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น บางคนขี้เกียจเปลี่ยนตัวสำรองนี่ต้องคิดดีๆนะครับโดยเฉพาะแมตช์ที่สำคัญนะครับบอลอยู่ที่เชฟเชนโก้ครับเชว่าไปแล้วเชว่าหนีเมาดีนี่อดีตผู้ร่วมทีมมิลานด้วยกันแล้ว สไลด์ได้สวยครับแล้วลอยเข้ามือของปีเตอร์เช็คป้องกันได้ยอดเยี่ยมครับเปาโลมาดินี่ ไปข้างหน้าโรเบโตบัจโจ ตัวเล็กแต่ว่ามงชงมาให้เพื่อนได้เล่นต่อครับ ปาตินี่ลงมาบัจโจเปาตินี่มีตัวสำรองลงมาเยอะนะครับฝั่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับวินิซิจูเนียร์ พลิก one-two ไม่ได้ครับเคลียร์ออกไปข้างหน้า หลังจากที่เสมอกันไป1-1ก็เล่นด้วยความระมัดระวังกันมากขึ้นเลยครับมาติเนสอุ้ยเหลี่ยมเมาดินี่ฝั่งนี้ก็มี ยังทำได้ดีครับมันนั่นแหน่ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยังไม่ยอมสาดยังไม่ยอมเคลียร์ครับยังไม่ยอมเสียบอลง่ายๆนี่แหละครับ <laughs> ออกข้างไปเลยไม่ตอนเสียบอลง่ายๆ10 นาทีสุดท้าย เวลาที่เหลืออยู่นี่อาจจะมีความระมัดระวังกันมากขึ้นนะไม่อาจจะไม่ยอมเสี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าเสียไปแล้วนี่โดนสวนมานี่อาจจะไม่มีเวลาพอที่จะเอาคืนนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะประคองไปก่อนหรือเปล่ามีโอกาสก็เข้านะครับไม่มีโอกาสก็ไม่เสี่ยงประมาณนั้นหรือไม่นะฮะ หลัง5ท้านรกครับ แต่เมาดินี่ของคุณปื้มเนี่ยเป็นเมาดินี่ร่าง epic นะครับไม่ใช่ epic มิลานนะไม่ใช่ร่างละอ่อนนะครับแต่ฝั่งของคุณพีนี่เป็น epic ร่างวัยละอ่อนนะครับเรามายืนเป็นเซนเตอร์ เอาละครับสู้กันต่อยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองเพิ่มนะครับอาจจะมีการปรับแท็กติกเล็กน้อยนะครับโรเบโตบัตโจหมุนจ่ายให้กับมาร์ติเนสมาร์ติเนสหมุนแล้วแทงให้กับบัตโจโอ้โหหนุ่มผมเปีย พลิกขาจังหวะได้ดีครับแต่บอลเบาไปหน่อยครับเข้ามือของปีเตอร์ชไมเคิลอีกแล้ว นอกจากประตูที่เสียไปนี่คือเซฟสวยๆเยอะเหมือนกันนะครับชไมเคิล เอาละครับบอลบุกของคุณปื้มครับแทงมาแล้ว 1-2 ครับเดเอาไอ้เชฟเชโก้ ขอโซบ้างเด ปีเตอร์เช็คครับขอโชว์บ้างครับทุบลูกนี้ออกไปได้สวยมาทำมาได้ดีครับจังหวะสุดท้ายเป็นเชฟเชนโก้ครับ ยิงใส่ปีเตอร์เช็ค นี่อดีตผู้ร่วมทีมเชลซี <laughs> เป็นลูกเตะมุมของคุณปื้มบ้างนะครับมีลูกสูตรอะไรหรือเปล่าครับทีเด็ดช่วง5นาทีสุดท้าย ลูกเตะมุมแบบนี้ก็ขอปรับหน่อยนะครับ เอาเชฟเชงโก้นะครับเมาดินี่นะฮะเป็น target นะครับเป็นเป้าหมายในการ ลุ้นทำประตูจากลูกเตะมุมแล้วครับดูการเคลื่อนที่ดีๆแล้วเปลี่ยนตัวเปิดเตะมุมด้วยใส่ใจในรายละเอียดครับโอ้เอามาเกเลเล่ผิดตัว <laughs> รีบไปหน่อย <laughs> เอามาเกเลเล่มาเปิดแล้วก็โดนสวนกลับไม่มีตัวตัดนะ เอาไปคิมมิกแล้วกันครับ ใช้แท็กติกลูกเตะมุมด้วยนะครับเนี่ย เอายังไงดีเนาะโอ้ยิงเลยหรือเปล่าปั่นก็ไปแล้วเนี่ยโอ้ยเกือบได้เหมือนกันแม่ซ้อมมาดี แต่ว่าขึ้นไม่ถูกบอลนะครับเชฟเชงโก้ ปาดหน้าประตูไปเสียววาบเลยนะครับ มาแต่ได้แค่เสียวครับยังไม่มีประตูเพิ่ม หวดไปยาวๆครับคุณพี่ข้างหน้ามีมาร์ติเนสห้อยอยู่ดักได้สวยครับแล้วบอลเป็นของใครบอลเป็นของบัตโจฝั่งของคุณพีครับเจอราร์ด ซานโชโอ้ซานโชลงมานะครับเจอราร์ดจ่ายทีนึงครับติดคิมมิกคิมมิกยืนเป็นกลางรับหรือเปล่าเชฟเชงโก้ได้วิ่งแล้วครับเชฟเชงโก้เช ว้าวติดขา <laughs> ติดขาปีเตอร์เช็คครับยังได้อยู่เดวิสเปิดก็ไปก็ติดบล็อกวันมิซาก้าแล้วออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับนึกว่าจะจบนึกว่าจะปิดกล่องแล้วนะครับอังเดรเชฟเชงโก้โอ้โหวันนี้ประตูโชว์ฟอร์ม แหมเป็นการดวลกันระหว่างปีเตอร์ชไมเคิลกับปีเตอร์เช็คนะครับ2ปีเตอร์ดวลกันครับ เอาอีกทีนึงฮะลูกสูตรเดิมครับคิมมิกเปิดเข้าไปชกออกมาก่อนนะครับปีเตอร์เช็คแล้วบอลเข้าทางกาเซมิโร่โอ้ยโดนแป๊กไปหน่อยยังได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งเลยครับ เพสุดท้ายยังได้ลุ้นอีกเฮือกหนึ่งนะครับคุณปื้ม สูตรเตะมุมฝั่งนี้จะเหมือนกับฝั่งนู้นหรือเปล่าครับ ใช้อันไหนดีฮะ 6 yard เหรอหรือว่าไง เดี๋ยวฮะปั่นก้อยแล้วกันปาดก็ไปโขกลูกนี้ เอาออกหลังไปอีกหนึ่งลูกครับ <laughs> ยังเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ อ้าวไม่ใช่เตะมุมเว้ย <laughs> จังหวะ เป็นคิมมิกนะครับผมโดนสัมผัสบอลออกเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับทด4นาทีหมดไปแล้ว3นาทีครับตอนนี้เพย์สุดท้ายจะเป็นโอกาสของใครครับคุณพี่บอลอยู่ที่เจอราร์ดครับให้ที่ซากาเลียซากาเลียให้เจอราร์ดครับเจอราร์ดขอสักงากหนึ่งได้ไหมได้หรือเปล่ามาร์ติเนส ติดบล็อกเมาดีนี่แล้วจบไปก่อนครับ90นาทีครับคู่นี้ยังทำอะไรกันไม่ได้ยังกินอะไรกันไม่ลงนะครับกินกันไปแล้วคนละ1ลูกนะครับผมก็เสมอกันไป1-1แต่ว่าดูจากสถิติแล้วคุณพีมีโอกาสยิงเยอะมากนะครับติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิลไปเยอะจริงๆนะครับ ยิงเข้ากรอบหลายลูกด้วยนะครับแต่ติดเซฟเยอะมากจริงๆนะครับ ปีเตอร์เช็คก็เซฟลูกสำคัญในช่วงท้ายเกมอยู่หลายจังหวะเหมือนกันนะครับผมก็ต้องสู้กันต่อนะครับอีกครึ่งละ15นาทีฮะ 2 ครึ่งก็เป็น30นาทีนะครับผมถ้า4ครึ่งก็เป็น60นาทีนะถ้า6ครึ่งก็เป็น120นาทีพูดไปเพื่ออะไรเนี่ย ผมพูดเพื่ออะไร <laughs> เอาละครับเริ่มแล้วแล้วหลุดแล้วด้วยโอ้ตัวเล็กพริกขี้หนูลงมาครับซาเวียล่ามาแต่ไม่หลุดครับ <laughs> โดนบังซะก่อนเปลี่ยนข้ามฟากไปทางซ้ายเลยครับเดวิสคุณปื้มมาบุกทางซ้ายไปขวาอีกเหมือนครั้งที่เขี่ยบอลเริ่มเกมนะครับ ไปทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับเดวิสมาดวลกับมาตินี่ไอที่วินิซิอุสจูเนียร์ครับเบิร์น one two แล้วเปิดโค้งแล้วโค้งลูกนี้กดไม่ลงครับข้ามคานไป มาทำชิงริมเส้นมาครับ ดูครับลาเฟลเอาเล่นชิงกับเดวิสครับแล้วเปิดนี่เป็นเอซีมิลาน connection นะ ไม่ใช่ดิ <laughs> มีบาเยิร์นมาด้วยนะครับเดวิสนี่ได้ข่าวว่าจะมามาดริดสุดท้ายยังไม่มาใช่ไหม บอลคุณพีเก็บไม่ได้เลยครับจังหวะต่อเวลานี่จังหวะช่วงต่อเวลาเป็นของคุณปื้มอีกแล้วครับเลอาให้เดวิสได้เปิดอีกแล้วเชฟเชงโก้ขึ้นสอยคานโอ้โห โอ้โห เมื่อกี้นี้ปีเตอร์เช็คเซฟนะครับอันนี้โอลิเวอร์คานเซฟครับคานเซฟ <laughs> ติดคาน ไม่ติดเช็คนะครับติดคานว่าผมใช้มุกนี้อีกแล้วชุบมุกคลาสสิกแล้วใช้ได้เสมอนะครับแล้ว double touch เรายิงปัก มันติดสลับนิดนึงนะครับเข้ามือของปีเตอร์เช็คอีกแล้วเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมเลยครับปีเตอร์เช็ค เอายังไงดีนะเอายังไงดีครับจะแลกกันดีหรือว่าจะวัดกันที่จุดโทษหรือยังไงสาเวียร่าโดนขโมยจากด้านหลังนะครับตัวเล็กพริกขี้หนูโดนแซะแป๊บเดียว ทำชิ่งไม่ได้ครับวานเดเฟนขึ้นมาสูงเอาบอลกลับคืนมาได้ครับปาตินี่ไอ้มาที่เจอราดจ่ายตรงนี้ก็ติดมาเกเลเล่ครับหลอดักอยู่แล้วแล้วชิง one two ให้วินิสจูเนียร์วิ่งไม่ได้ครับมีฟานเดเฟนประกบอยู่นะครับ จบไปอีก15นาทีครับยังไม่มีประตูเพิ่มครับ
This is a lost children's
หนีกันด้วยความระมัดระวังโอ้โหเซฟไป7นะฮะ
father of a boy in a green hat
ถ้า จากสถิติแล้วเนี่ย เซฟไป 7 ครั้งนะครับสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลส่วนปีเตอร์เช็คนี่เซฟไป2ครั้งนะครับส่วนโอลิเวอร์คาร์นี่น่าจะ2ครั้ง
kindly make his way to the information center.
<laughs> โอลิเวอร์คาร์ปีเตอร์คาร์นะครับ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งของคุณพีนี่ก็จะขยับเปลี่ยนแผนเหมือนกันนะหุบปีกออกมาให้แคบลงนะครับผมก็จู่โจมจาก ตรงกลางมากขึ้นนะครับพอเห็นว่าฝั่งของคุณปื้มมีกองกลางมีน้อยเนาะมีแค่2คนนะครับ เอาละครับสู้กันต่ออีก15นาทีถ้ายังทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับดวลจุดโทษตัดสินนะครับคู่นี้ ใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศซีซั่นสุดท้ายของ BCL ซีซั่นสุดท้ายในภาค 2024 อ้าวหลุดไปแล้ววีนิซิอุสจูเนียร์วีนิซิอุสจูเนียร์ หลุดเฉยเลยดูครับชิงกันมา 2-3 คนครับแล้วตัวที่วิ่งขึ้นสูงอย่างฟันเดเฟนเนี่ยส่วนใหญ่ปกติที่ผ่านมาจะสกัดบอลได้นะครับดันขึ้นสูงแล้วสกัดบอลได้แต่จังหวะนี้โดนเชฟเชนโก้แทงทะลุช่องครับ แล้วหลุดเลยครับความเร็วของวินิจูเนียร์ร่าง showtime แบบนี้โดนวันพิซาก้าวิ่งตามมาก็ไม่ได้แล้วครับเหนียวแค่ไหนก็ไม่อยู่ โอ้โหเอาละครับ คุณปื้มฮะกลับมานำอีกครั้งหนึ่งนะครับ2-1มานำในช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังครับเพราะฉะนั้นคุณพีต้องเพิ่มเกมบุกมากกว่าเดิมแล้วครับ โอ้ยจ่ายพลาดแล้วครับผมวินิดักได้ไปอีกแล้วครับติดเครื่องอีกแล้วครับวินิชจูเนียร์มีใครขวางหรือเปล่าวานบิสก้าไม่ทันแล้วฟานเฟนขวางอยู่ให้ไปข้างในซากาเลียครับซากาเลียมาช่วยชีวิตได้เอาแล้วครับโอกาสยังเปิดอยู่สำหรับคุณพีนะครับชิงไปลูกนี้มาแห่ไม่ผ่านอ้าวมาวินิโดนดักอีกเอาละครับเอาละครับโรเบโตบาจอยหนุ่มผมเปียไอ้หนุ่มผมเปียจะตีเสมอได้หรือเปล่า turn ลูกนี้โอ้โหจะ turn ใส่ซาลิบา จังหวะไม่ดีเหลี่ยมไม่ดีครับเคลียร์มาข้างหน้าเลยครับคุณปื้มอ้าวแบบนี้ยังไงล่ะพี่ไปแล้ววีนิซิอุสจูเนียร์3-1ครับโอ้โหเหมือนจะช้าไปแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะดูดบอลลงนิดนึงจังหวะที่ปีเตอร์เช็คได้ถอยหลังพอดีนะครับแล้วยิงเบาแต่กลายเป็นเข้าประตูไปเฉยเลยครับเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงและเถียงก็ทำไมอ่ะแหมเหมือนว่าบันพิสก้าไปบ่นฟานเวนเนี่ยทั้งที่ตัวเองจ่ายพลาดนะครับจ่ายเบาไปหน่อยนะครับผมแล้วโดนวินิจูเนียร์ดักนะครับดูครับ บอลจากแบ็กกับเซนเตอร์พลาดนะครับแล้วโดนตัวจี๊ดตัวความเร็วอย่างวินิจูเนียร์ได้ลูกนี้ไปนี่ปิดกล่องเลยหรือเปล่าครับ ปีเตอร์เช็คปิดมุมแล้วนะครับในจังหวะถอยพอดีครับจังหวะถอยแล้วมามันยิงเบาก็จริงนะแต่ว่า ก็พอที่จะเข้าประตูไปได้นะครับ โอ้โหมาได้ประตูช่วงนี้3-1นะครับนาทีที่117ครับ แหมผิดพลาดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ อย่างเวลายังไม่หมดสู้ต่อไปพยายามจะหมุนไม่ได้ครับจ่ายไปข้างหน้าโล่งๆแล้วตอนนี้คุณพีต้องเปิดเกมบุกด้วยแหละนะกองหลังก็จะดันขึ้นสูงหน่อยหนึ่งนะครับผมส่วนคุณเปิ้มนี่ก็รับ2ขีดน้องก็มีจังหวะสวนกลับได้
There will be 1 minute added time.
แล้วก็มีประสิทธิภาพในการสวนกลับนะครับ120นาทีครบแล้วนะครับตอนนี้บอลอยู่กลางสนามครับชิงกันไปชิงกันมาแล้วมาอีกแล้วหรือเปล่า สุดท้ายก็จบที่3-1นะครับคู่นี้นึกว่าจะได้เห็นการดวลจุดโทษนะครับหนึ่งในนั้นต้อง ชมชอบเลยฮะต้องนิยมชมชอบปีเตอร์ชไมเคิลครับกับผลงาน7เซฟนะครับผมช่วยให้ รักษาสกอร์ได้แค่1ประตูสำหรับคุณพีนะครับผมจากการที่มีโอกาสยิงไป10กว่าครั้งเลยนะครับสุดท้ายก็เป็นคุณปื้มนะครับเอาชนะคุณพีไปได้3-1นะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกได้สำเร็จนะครับเดี๋ยวรอผู้ชนะสายล่างนะครับติดตามรับชม BCL ซีซั่นสุดท้ายของ eFootball 2024 แชมป์จะเป็นของใครครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ